น้องเอวาคู่แข่งหมูเด้งเสือตาแป๋วสุดน่ารักสีทองหายาก ในโลกนี้มีไม่ถึงร้อยตัวนะคะ ใครบอกเสือน่ากลัวเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเพจ Facebook เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ ได้โพสต์รูปภาพน้องเสือน่ารักหน้าตาละมุนชื่อว่าเอวา พร้อมระบุข้อความว่าหนูชื่อน้องเอวา เป็นน้องสาวของพี่ลูน่าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีชาวเน็ตคอมเมนต์ให้ความสนใจน้องเอวากันเป็นจำนวนมากนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างคอมเมนต์กันนะคะ น้องเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบเลยสะอาดสะอ้านอะไรขนาดนั้นนะคะ บางก็ว่าจะเป็นเสือกี่โมงคะนะคะหน้าหวานมากลูกนะละมุนนุ่มแม่สาวน้อย และน่ากลัวกี่โมงเป็นต้นนะคะ ล่าสุดทีมข่าวไปที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะ ชมความน่ารักของน้องเอวา และไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เพราะความน่ารักตรงปกมีหน้าตาบ้องแบวและขี้เล่นนะ โดยน้องเอวามีลักษณะเด่นก็คือสีขนที่หาได้ยากนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นจากยีนด้อยที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสีของขนบนร่างกายนะคะ เช่นเดียวกับเสือสีขาว แต่โอกาสที่จะเกิดเสือโคร่งสีทองเช่นนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆ ซึ่งมีไม่ถึงร้อยตัวในโลกนะ ทีมพี่เลี้ยงบอกว่าน้องเอวามีนิสัยซุกซนขี้เล่นนะคะ และมักจะเดินมาหานักท่องเที่ยวเอง เด็กให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับใครที่อยากชมความน่ารักของน้องเอวานะคะ และอยากเห็นตัวจริงเสียงจริงของน้องสามารถแวะชมน้องได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ โซนอาณาจักรเสือ Tiger World นะคะ โดยปัจจุบันน้องอยู่กับเสืออีกตัวหนึ่งชื่อน้องลูน่านะคะ ซึ่งมีความน่ารักไม่แพ้กันเลยนะ โดยสามารถเจอน้องเอวาและน้องลูน่าได้นะคะ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาหลังจากนั้นน้องจะไปเตรียมตัวแสดงโชว์ในกิจกรรม Tiger Show ค่ะสำหรับใครที่มี plan จะขึ้นเหนือในช่วงหน้าหนาว อย่าลืมนะคะ ขึ้นเชียงใหม่ไปเยี่ยมชมน้องเอวากันนะคะ ใครไปมาแล้วบ้าง คอมเมนต์มาบอกความน่ารักของน้องใต้คลิปได้เลยนะ